สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับคำผญา อี พี สอง นะครับ วันนี้ก็จะมาเสนอ คำผญาอีกคำหนึ่งนะครับ ก็คือ ขอให้อดสาสู่เพียรไปให้ถืกปอง คุณอาจารย์ยกใส่เกล้า คะนิ่งไว้อย่าสิลืม ก็หมายความว่านะครับ ขอให้อดสู้อดทนนะครับ อดทนสู้ในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็อย่าลืมคุณครูบาอาจารย์นั่นเองนะครับ ก็ขอฝากนะครับคำผญาคำนี้ไว้เตือนสติกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ชาว TikTok ทุกๆท่านเลยนะครับ ซึ่ง ไว้เตือนสติในยามที่เราทำอะไรไปแล้วก็ให้ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ด้วยเนาะพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ